มาครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวบอท Google Form อัปเดตตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องกรอกตัว rating แล้วนะครับ ผมทำการแก้ให้แล้วให้ไม่ต้องกรอก มันจะทำการ validate เอง เอ้ยทำการเช็คเองอัตโนมัตินะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือผมทำการเพิ่มประสิทธิภาพตัวบอทนะครับ เช่น ตอนนี้เราก็คือใส่ลิงก์เหมือนเดิมเลยนะครับ enter ใส่จำนวนรอบนะครับผมใส่20 รอบนะครับ มี warning ไหมครับ อย่างไอตัวคำถามนี่ครับ มันไม่มี warning ใช่ไหมก็คือไม่มีจุดแดงๆนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ warning ก็ได้นะครับ ก็คือใส่เป็น n ไปเลยนะครับ ใส่เป็น n นะครับ ถามว่ามันมี text box ไหมนะครับ ก็ไม่มี text box เหมือนกัน ก็ใส่เป็น n ครับ โอเค อันนี้คือที่อัปเดตใหม่นะครับ ก็คือจำนวนเบราว์เซอร์ที่ต้องการเปิดพร้อมกัน เช่นสมมุติใส่ 3 ก็จะเปิดมาพร้อมกัน3เบราว์เซอร์ แล้วกรอกพร้อมกันนะครับ โอเค สมมุติผมให้มันเปิดพร้อมกันมาเลย ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่คอมไม่ได้แรง ก็อย่าเปิดหลายเบราว์เซอร์นะครับ อาจจะทำให้ crash ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ล่มได้นั่นเองนะครับ ก็คือแนะนำให้เปิดอย่างน้อย1เบราว์เซอร์ก็ได้ครับ ก็คือเปิด 1 ก็ทำงานเหมือนตอนที่ผมเป็นตัวบอทก่อนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือสมมติเลือกเป็น 1 ก็จะเปิดแค่1เบราว์เซอร์ เลือกเป็น 2 ก็จะเปิดมา2เบราว์เซอร์ เลือกเป็น 3 ก็จะเปิดมา3เบราว์เซอร์ อย่างครั้งนี้ผมจะมาโชว์ตัวถ้าเปิดเป็น3เบราว์เซอร์กันนะครับ enter นะครับ นะครับมันก็จะเปิดมาทั้งหมด3เบราว์เซอร์ในการกรอกพร้อมกันนะครับ ครั้งแรกก็ทำการเก็บข้อมูลก่อนครับ แนะนำสำหรับใครที่อยากจะใช้พวก3เบราว์เซอร์ขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องเป็นให้เป็น N ทั้งคู่จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ N ทั้งคู่เนี่ย เราต้องกรอกเยอะนิดนึงนะครับ เวลาเรากรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะกรอกเยอะยังไงอ่ะ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือมันสามารถทำงานพร้อมกันได้ ก็จะเร็วขึ้นนะครับสำหรับตัวบอทนะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่ามันจะไวมากนะครับสำหรับการกรอก เนื่องจากมันเป็น3เบราว์เซอร์พร้อมกันนะครับ โอเคผมให้มันกรอกทั้งหมด 20 รอบเลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับผม <coughs> ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมด 20 รอบ สังเกตว่ามันจะไวมากนะครับสำหรับการกรอก นี่แค่ 20 รอบนะครับ ข้อมูลก็จะกระจายอย่างนี้เลย เพราะมันเป็นการกรอกสลับนะครับ กรอกแบบสุ่มนะครับ โอเค ต่อไปถ้าสมมุติผมทำการจบโปรแกรมก่อนนะครับ ผมทำการรันตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ถ้าสมมุติมันเป็นฟอร์มที่มีลักษณะที่มี warning นะครับ ก็คือจุดแดงๆนี้ผมเรียกว่า warning นะครับ ก็คือเราติ๊กคำว่าจำเป็นไว้นะครับ ใช่ไหมครับ เราก็มาก๊อปกันเลยครับ ก๊อปลิงก์นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ enter รองรับทั้ง Mac OS แล้วก็ตัว Windows นะครับ รองรับทั้ง2เลยนะครับ ทักมาบอกก่อนว่าอยากได้เป็นแบบ Mac OS หรือ Windows นะครับ แล้วทางผมก็รับกรอกด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะซื้อตัวบอทก็รับกรอกตัว Google Form เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็สมมุติคุณต้องการกี่รอบดี เอาเป็นสัก 10 รอบพอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวไปเนะแต่อันนี้มันมี warning สมมติมีตัว warning ครับ ไม่อยากจะติ๊กคำว่าจำเป็นออกนะครับ ก็ใส่เป็น y ไปนะครับ เสร็จแล้วมีตัว text box ไหมในฟอร์มนี้ มีนะครับ มีก็คือเป็นตัวชื่อเนี่ยครับ ก็คือให้กรอกชื่อใช่ไหมครับ สมมติบอกว่า y นะครับ เสร็จแล้วต้องการจะ fill text เองไหม อย่างกรณีนี้สมมุติผม fill text เองก็ใส่เป็น y และสมมติไม่ fill text เองก็คือไม่ใส่คำลงไปตรงนี้เองก็ใส่เป็น n นะครับ ถ้าใส่เป็น n สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ มันจะเขียนเป็นขีด dash ให้นะครับ โอเคไหมโอเค สมมุติผมใส่เป็น n แล้วกัน ผมขี้เกียจใส่เองนะครับ enter แล้วต้องการเปิดกี่เบราว์เซอร์พร้อมกันสมมติครั้งนี้ผมเปิดเป็น3เบราว์เซอร์แล้วกันนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมา3เบราว์เซอร์นะครับ ตัวข้อเสียหรือเรียกไม่เป็นข้อเสียแล้วกันครับ มันต้องกรอกเองจำนวน 3 อันก่อนนะครับสมมติผมกรอกชึบชึบชึบนะครับ ที่มันเป็นแดงๆกรอกแค่เป็นแดงๆก็พอนะครับ โอเคนะครับ กรอกหมดแล้วนะครับ ตัวแดงๆ แล้วก็กด enter ไปนะครับ มันก็จะต้องไปกด enter ในทุกๆ อันนะครับ เพราะว่ามันทำงานแยกกันเนอะนะครับ อันนี้ก็ไปแล้วอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แนะนำว่าดูให้ดีๆนะครับ แนะนำว่ากรอกให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมากด enter นะครับ นะครับกรอกต้องกรอกตัวนะครับ โอเคนะครับ แล้วกด enter ไปเลยนะครับ สังเกตว่าไปแล้วอันหนึ่งนะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วอันหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วกด enter ครับ แล้วเข้ามาหน้านี้แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกด enter อีกตัว โอเคนะครับ เข้ามาแล้วทั้งหมด 3 อันก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องมา enter อะไรนะครับ แล้วนะครับ ถ้ามันเป็นส่งแล้วนะตรงเนี้ยถ้ามันเป็นส่งแล้วก็ไม่ต้อง enter อะไรแล้ว แล้วเสร็จแล้วตัวบอทมันก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็สามารถสังเกตได้ว่ามันสามารถกรอกทั้งที่เป็น rating นะครับ กดทำเป็นข้อเขียนกรอกได้เป็น row column กรอกแบบ drop down ก็ทำได้นะครับสำหรับตัวบอทนะครับ สังเกตว่าพอทำเป็น3เบราว์เซอร์ก็จะไวมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือจะเป็น 5 จะเป็น 6 ก็ทำได้นะครับ แล้วแต่ความแรงของคอมพิวเตอร์ของท่านเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติรู้สึกว่าเฮ้ยมันยุ่งยากเหลือเกินก็เลือกเป็น 1 ก็ได้ครับ มันก็จะเปิดมาแค่1เบราว์เซอร์เท่านั้นโอเคไหมครับ ก็จะทำเหมือนตัวบอทก่อนหน้าตัวโปรแกรมเลยโอเคนะครับสังเกตว่า 10 อันนี้ไวมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวบอทนะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ